บทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เฉินผิงและสหายเดินมาได้ไม่ไกลนักก็พบกับเจ้าหลี่กัวและกู่หลิงเอ๋อที่กำลังเดินตรงมาทางนี้ เมื่อกู่หลิงเอ๋อเห็นว่าเฉินผิงยังมีชีวิตอยู่ เธอก็หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความตื่นเต้น เฉินผิง กู่หลิงเอ๋อไม่สนใจผู้คนมากมายรอบตัว รีบวิ่งไปหาเฉินผิงแล้วโผล่เข้ากอดเขา ฉันนึกว่าคุณตายไปแล้ว ทำไมคุณถึงไม่มีข่าวคราวอะไรเลยนี่ก็นานมากแล้ว คุณทำให้ฉันกลัวแทบตาย กู่หลิงเอ๋อร้องไห้พลางตบหน้าอกเฉินผิง เฉินผิงลูบผมเธอเบาๆ เอาล่ะ ผมกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วนี่ไง ไม่ต้องห่วงไม่มีใครฆ่าผมได้หรอก เมื่อเห็นดังนั้นหลงอู่ก็ขยิบตาให้ทุกคนจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปเหลือพื้นที่ส่วนตัวให้เฉินผิงและกู่หลิงเอ๋อ ท้ายที่สุดทั้งสองก็ไม่ได้เจอกันมาเกือบสองเดือนแล้ว และคงมีเรื่องให้พูดคุยกันมากมาย ขณะที่เฉินผิงกำลังแสดงความรักกับกู่หลิงเอ๋อ หลงเซียวก็รีบกลับจิงตูและไปที่พันธมิตรบูอย่างเร่งด่วน เขาต้องการบอกจูจื้อซานว่าเฉินผิงยังมีชีวิตอยู่ ใครตามหาฉันดึกดื่นเช่นนี้ จูจื้อซานหาวปากกว้างและถูกเรียกออกจากห้อง เมื่อจูจื้อซานเห็นว่าหลงเซียวตามหาเขาดึกดื่นเช่นนี้เขาก็อดรู้สึกสับสนไม่ได้ หลงเซียวทำไมคุณถึงตามหาฉันดึกดื่นเช่นนี้ จูจื้อซานถามหลงเซียวด้วยความไม่พอใจ ปรมาจารย์จูเฉินผิงยังมีชีวิตอยู่และจับตัวพ่อของผม หลงเซียวพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม อะไรนะ จูจื้อซานตื่นขึ้นทันทีดวงตาเบิกกว้างสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ล้อเล่นหรือ จูจื้อซานยังไม่ค่อยเชื่อนักเฉินผิงยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร แล้วเขาจับหลงจิงกัวได้อย่างไร ปรมาจารย์จูท่านคิดว่าผมจะมาหาท่านดึกดื่นเพื่อล้อเล่นหรือเปล่าล่ะ หลงเซียวกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม หลังจากได้ยินเช่นนี้ จูจื้อซานก็นั่งลงบนเก้าอี้ด้วยสีหน้าแย่อย่างที่สุด เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง จูจื้อซานกัดฟันแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ ท่านผู้นำจูอีกสามวัน ผมจะไปพบเฉินผิงที่สนามประลองเพื่อแลกกับท่านพ่อ นี่อาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเราที่จะสังหารเฉินผิง เหตุผลที่หลงเซียวไปพบเฉินผิงที่สนามประลองก็เพื่อฆ่าเขา สนามประลองงั้นเหรอ จูจื้อซานขมวดคิ้ว ถ้าเราสังหารเฉินผิงอย่างเปิดเผยที่นั่น ผลกระทบจะร้ายแรงมาก คุณต้องรู้ไว้ว่าที่นั่นเป็นสถานที่ประลอง ความขัดแย้งและข้อพิพาทจะถูกยุติลงแบบตัวต่อตัว ถ้าเราใช้กำลังพลข่มขู่คนเพียงไม่กี่คน พวกเราจะถูกเยาะเย้ยจากทุกคนในแวดวงชุมชนบู ถ้าเราต้องการสังหารเฉินผิงเพียงลำพังก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ คุณชายหลงพลังของท่านเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแล้ว ท่านไม่น่าจะมีปัญหาในการรับมือกับเฉินผิงใช่ไหม จูจื้อซานก็เป็นคนฉลาดหลักแหลมเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วเวทีประลองก็เป็นตัวแทนของกฎของพันธมิตรบูเป็นไปไม่ได้ที่พันธมิตรบูจะแหกกฎที่ตนเองกำหนดไว้ หากเป็นเช่นนั้นการแข่งขันในเวทีประลองก็คงไร้ความหมายและจะไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆอีกต่อไป หลงเซียวเลือกเวทีประลองเป็นสถานที่จัดงาน เห็นได้ชัดว่าต้องการให้พันธมิตรบูลงมือปฏิบัติ ในขณะที่ตระกูลหลงสามารถนั่งดูเฉยๆได้ จูจื้อซานคงไม่โง่เขลาถึงขนาดฟังคำแนะนำของหลงเซียวหรอก คำพูดของจูจื้อซานทำให้หลงเซียวอับอายขายหน้าทันที เขาเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับเฉินผิง และหนีมาด้วยความตื่นตระหนก เขาไม่มีความกล้าหาญที่จะต่อสู้กับเฉินผิง เพียงลำพังอีกต่อไป หัวหน้าพันธมิตรจู ผมหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องต่อสู้ในเวทีประลอง รอให้เฉินผิงปล่อยพ่อของผมไปก่อน แล้วค่อยฆ่ามัน ตอนนี้มีเพียงหัวหน้าพันธมิตรจูเท่านั้นที่มีกำลังพอที่จะฆ่าเฉินผิงได้ ถ้าเราไม่กำจัดเขาตอนนี้เด็กคนนี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต หลงเซียวกล่าวอย่างเคร่งขรึม จูจื้อซานไม่ได้พูดอะไรเพียงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อน จะกล่าวกับสมาชิกคนหนึ่งของพันธมิตรบูว่า ไปเรียกรองหัวหน้าพันธมิตรหนิงมาประชุม บทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จูจื้อซานรู้ว่าเขาไม่มีทางสู้เฉินผิงได้ จึงเรียกประชุมหารือและขอความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง แต่ผู้บังคับบัญชากลับดูถูกเขาจูจื้อซานเองก็รู้ดีถึงตำแหน่งผู้นำในพันธมิตรบู แม้ว่าหนิงจื้อจะเป็นแค่รองหัวหน้า แต่เขาก็ได้รับการแต่งตั้งจากบุคคลผู้ทรงอิทธิพล และหนิงจื้อสวมเสื้อคลุมสีทองแดงดำ จูจื้อซานเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นแค่หุ่นเชิด และพรสวรรค์ของหนิงจื้อนั้นเหนือกว่าจูจื้อซานเสียอีก เมื่อหนิงจื้ออ้างว่าร่างในชุดดำนั้นคือเฉินผิง จูจื้อซานกลับไม่เชื่อเขาเลย เมื่อข้อเท็จจริงกระจ่างชัดแล้ว จูจื้อซานก็ได้แต่ชื่นชมหนิงจื้อ บัดนี้ในฐานะรองหัวหน้าหนิงจื้อคือผู้นำที่แท้จริง และหากเขาต้องการระดมพลผู้บังคับบัญชาระดับสูง เขาก็ต้องให้หนิงจื้อเข้าร่วมด้วย ในไม่ช้าห้องประชุมของพันธมิตรบูก็เต็มไปด้วยชายหลายคนในชุดคลุมสีดำ แต่ละคนมีตราสัญลักษณ์สีทองแดง เหล่านี้คือชุดคลุมสีทองแดงดำ แม้ว่าชายในชุดคลุมทองแดงดำเหล่านี้จะอยู่ในระดับล่างสุดของเหล่าผู้นำ แต่ก็ไม่มีใครที่จูจื้อซานสามารถล่วงเกินได้ ความแข็งแกร่งของแต่ละคนก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าจูจื้อซาน ในสังคมที่ความแข็งแกร่งเป็นที่เคารพ ความแข็งแกร่งเป็นตัวแทนของสถานะ และเป็นตัวแทนของทุกสิ่ง จูจื้อซาน อธิบายสถานการณ์คร่าวๆ แล้วกล่าวว่า รองหัวหน้าพันธมิตรหนิงเฉินผิงกลายเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวงที่สุดของพันธมิตรบู๊ของเรา เราต้องกำจัดเขา ยิ่งไปกว่านั้นรองหัวหน้าพันธมิตรหนิงยังมีเรื่องบาดหมางกับเฉินผิงอย่างไม่สมานฉันท์หากนำปรมาจารย์ชุดคลุมสีทองแดงดำไปฆ่าเฉินผิง เฉินผิงย่อมหนีไม่พ้น จูจื้อซานต้องการให้หนิงจื้อนำคนไปฆ่าเฉินผิง แต่ตอนนี้ที่จูจื้อซานต้องเผชิญหน้ากับเฉินผิง เขารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย หัวหน้าพันธมิตรจูมีผู้แข็งแกร่งเสื้อคลุมทองแดงดำสี่คนตามคุณไป คุณยังจะกลัวเฉินผิงอยู่อีกหรือ หนิงจื้อถามอย่างใจเย็น ฉันจะกลัวเฉินผิงได้อย่างไรก็แค่อยากให้รองหัวหน้าพันธมิตรหนิงมีโอกาสแก้แค้นก็เท่านั้น จูจื้อซานไม่ยอมรับว่าเขากลัวเฉินผิง ไม่ว่าฉันจะฆ่าเฉินผิงหรือไม่ ตราบใดที่เฉินผิงตาย การแก้แค้นของฉันก็ยังคงถือว่าได้รับการแก้แค้น สิ่งที่ฉันต้องการตอนนี้คือการสันโดษและพัฒนาพละกำลัง ในขณะนี้หนิงจื้อต้องการมากกว่าแค่การแก้แค้นด้วยการสังหารเฉินผิง เขามีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นับตั้งแต่ได้พบกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงในพันธมิตรบูโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังที่ยากจะหยั่งถึง หนิงจื้อก็มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในชุมชนบูจิงตูทั้งหมด ส่วนการสังหารเฉินผิงเพื่อแก้แค้นนั้นดูเหมือนจะไม่สำคัญอีกต่อไป งั้นเราต้องวางแผนอย่างรอบคอบว่าจะซุ่มโจมตีเฉินผิงที่ไหน จูจื้อซานกล่าวพลางหยิบแผนที่ที่มีเส้นทางไปยังสนามฝึกบูออกมา ไม่ต้องวางแผนหรอกสนามประลองนี่แหละคือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ หนิงจื้อโบกมือ ถ้าเราโจมตีเฉินผิงในสนามประลอง โดยใช้กำลังพลของเราข่มขู่คนเพียงคนเดียว มันจะถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหรือไม่ จูจื้อซานมองหนิงจื้อด้วยความสับสน กฎหรือ หนิงจื้อเยาะเย้ยกฎถูกกำหนดโดยคนตราบใดที่คุณยังมีพลังทุกคำพูดก็ย่อมเป็นกฎใครกันจะกล้าฝ่าฝืน คำพูดของหนิงจื้อทำให้จูจื้อซานหายใจไม่ออก ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่จูจื้อซานพบว่าความเป็นปรปักษ์ในตัวหนิงจื้อนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่เขาเองก็ยังรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยเมื่อเห็นหนิงจื้อ ตกลงพรุ่งนี้ฉันจะพาพวกเขาไปที่สนามประลองเพื่อจัดการไม่ให้เฉินผิงหลบหนี จูจื้อซานพยักหน้าครู่หนึ่ง ในฐานะผู้นำของพันธมิตรบูเขาแทบจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้เลย แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว จูจื้อซานหวังเพียงจะฆ่าเฉินผิงและจากไปอย่างสงบ วันรุ่งขึ้น ความเงียบสงัดใกล้สนามประลอง เพราะเมื่อไม่มีการแข่งขันก็มีคนมาที่นี่น้อยมาก เพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายผู้บริสุทธิ์ในการแข่งขัน และเพียงเพื่อป้องกันไม่ให้ผลที่ตามมาจากการต่อสู้แพร่กระจายออกไป สนามประลองของพันธมิตรบูธจึงถูกสร้างขึ้นในสถานที่ห่างไกลมาก และล้อมรอบด้วยภูเขาสูง บทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ รุ่งอรุณจูจื้อซานมาถึงสนามประลอง บูพร้อมเสื้อคลุมทองแดงดำสี่ร่าง และปิดผนึกสนามประลองทั้งหมดด้วยอาวุธอาถรรพ์ วงเวทล้อมรอบสนามประลองจนไม่อาจทะลุผ่านได้ เมื่อเปิดใช้งานเฉินผิงคงหลบหนีได้ยาก จูจื้อซานมองดูสนามประลองเงียบสงัด ร่างกายสั่นสะท้านเล็กน้อยราวกับประหม่า เขาไม่แน่ใจว่าในครั้งนี้จะฆ่าเฉินผิงได้หรือไม่ คุณต้องฆ่าเฉินผิงทันที และทำลายตันเถียนและวิญญาณกำเนิดใหม่ของเขา เหตุผลที่ไอ้หมอนี่ไม่เคยตายก็เพราะเขาเป็นผู้ฝึกฝนสายเซียน จูจื้อซานสั่งสอนเสื้อคลุมทองแดงดำ ไม่ต้องห่วงเรารู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่ในยุคสมัยที่พลังชียังขาดแคลนเช่นนี้ นับเป็นปาฏิหาริย์ที่เฉินผิงสามารถฝึกฝนจนถึงขั้นวิญญาณแรกเริ่มได้ เสื้อคลุมทองแดงดำพูดช้าๆ เสื้อคลุมทองแดงดำแต่ละคนมีวิญญาณ และวิญญาณเหล่านี้เคยเป็นผู้ฝึกฝนสายเซียน แต่ทว่าสุดท้ายพวกเขาเป็นได้เพียงผู้ฝึกฝนสายดำที่ชั่วร้าย เช่นเดียวกับที่มีผู้ฝึกฝนสายดำที่ชั่วร้ายในหมู่นักบู๊ และในหมู่ผู้ฝึกฝนสายเซียนก็มีผู้ฝึกฝนสายดำที่ชั่วร้ายเช่นกัน หลายพันปีก่อนพลังชีมีอยู่มากมาย และผู้ฝึกฝนสายเซียนก็รุ่งเรือง ในขณะที่ผู้ฝึกบู๊กลับไม่เป็นที่รู้จักมากนัก อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปพลังชีค่อยๆหายากขึ้น ผู้ฝึกฝนสายเซียนต่างก็จากไปหรือเสียชีวิตลงด้วยความเหนื่อยล้า ผู้ฝึกฝนเหล่านั้นค่อยๆเสื่อมถอยลงในขณะที่ผู้ฝึกบู๊กลับรุ่งเรือง เมื่อเวลาผ่านไปผู้ฝึกฝนเกือบจะหายสาบสูญไปในขณะที่ผู้ฝึกบู๊กลายเป็นผู้ทรงพลังที่สุดในโลก ในบั้นปลายชีวิตผู้ฝึกฝนสายดำที่ชั่วร้ายบางคนใช้ทักษะของตนเพื่อเก็บรักษาร่องรอยวิญญาณของตนไว้ โดยหวังว่าจะได้เกิดใหม่เมื่อพลังชีพฟื้นคืนชีพ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเกินไปพลังชีก็ยังไม่ปรากฏวิญญาณเหล่านี้ต้องหาร่างมิ ฉะนั้นพวกเขาจะหายวับไปในอากาศ สิ่งนี้นำไปสู่การมีอยู่ของวิญญาณมากมายที่เข้าสิงผู้คน อย่างไรก็ตามตราบใดที่ร่างมีความแข็งแกร่งถึงระดับหนึ่ง วิญญาณเหล่านั้นก็สามารถเกิดใหม่ได้ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้รวดเร็ว วิญญาณจึงสั่งให้เจ้าของร่างเพิ่มความแข็งแกร่งให้โดยวิธีใดๆก็ตามที่จำเป็นแม้กระทั่งดูดซับความแข็งแกร่งของผู้อื่นเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเอง เอาล่ะ ฉันมีเรื่องต้องเตือนพวกคุณอีกอย่างหนึ่ง เฉินผิงสามารถดูดซับพลังของคนอื่นเพื่อพัฒนาตนเองได้ คุณต้องระวังอย่าแม้แต่จะคิดที่จะดูดซับพลังของเฉินผิง ไม่เช่นนั้นคุณอาจได้รับผลสะท้อนกลับ จูจื้อซานเตือนชายสี่คนในชุดคลุมทองแดงดำ ย้อนกลับไปที่เมืองสวรรค์หลงเซียวพยายามดูดซับพลังของเฉินผิง แต่สุดท้ายก็สูญเสียแขนไปข้างหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องดูดซับพลังของเขา แค่ได้วิญญาณกำเนิดใหม่ของเขามาก็พอ ชายคนหนึ่งในชุดทองแดงดำหัวเราะเยาะ ในเมื่อเฉินผิงเป็นผู้ฝึกฝนสายเซียน การดึงวิญญาณกำเนิดใหม่ของเขาออกมาโดยตรง และกลั่นกรองจึงมีประสิทธิภาพมากกว่าการดูดซับพลังของเขาเพียงอย่างเดียว ดีแล้วตอนนี้เราแค่รอให้เฉินผิงมาตาย จูจื้อซานเหลือบมองแขนที่ขาดวิ่นของเขา ดวงตาก็หรี่ลงเล็กน้อย อีกด้านในหุบเขาเทพยา บรรยากาศทั่วทั้งหุบเขาเทพยาเปี่ยมไปด้วยความสุขและความตื่นเต้น แม้กระทั่งในช่วงปีใหม่บรรยากาศก็ไม่คึกคักเท่าวันนี้ เนื่องจากเฉินผิงรอดชีวิตกลับมาอย่างปลอดภัย ในห้องหนึ่งในหุบเขาเทพยาเฉินผิงนั่งจุดบุหรี่อย่างเงียบๆฝั่งตรงข้ามของเขาคือหลงจิงกัว ในตอนนี้ใบหน้าของหลงจิงกัวยังคงแดงก่ำและบวมอยู่ เขาดูหมดสภาพมาก ดูเหมือนแปลกที่ลุงกับหลานชายจะมาเจอกันในฉากแบบนี้ อย่างไรก็ตามเฉินผิงไม่เคยมองหลงจิงกัวเป็นญาติของตัวเองเลย เขาปรารถนาที่จะฆ่าหลงจิงกัวเสียตอนนี้เลยด้วยซ้ำ แกขังแม่ของฉันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แกต้องการอะไรจากนาง เฉินผิงถามเบาๆพลางพ่นควันออกมาใส่หน้าหลงจิงกัวที่กำลังจ้องมองเขา แต่ไม่ได้พูดอะไร เฉินผิงก็ไม่ได้โกรธเช่นกัน เขารู้ผลมานานแล้วและหลงจิงกัวคงไม่พูดออกมาอย่างแน่นอน ถึงแกจะไม่พูดก็ไม่เป็นไร แต่ฉันต้องบอกไว้ก่อน ไม่ช้าก็เร็วฉันจะฆ่าตระกูลหลงฆ่าแกกับลูกชายของแกแล้วช่วยแม่ของฉัน เฉินผิงกล่าวด้วยสีหน้าหนักแน่น หลงจิงกัวเพียงแค่ยิ้มเยาะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร